สวัสดีครับ ชื่อใหม่นะครับพสธร วัชรพาณิชย์นะครับ ก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์แล้วก็เป็นศิลปินแล้วกันครับ ก็โปรเจกต์ที่ทำ มาเสนอกับสทรในครั้งนี้ครับ ก็คือชื่อโปรเจกต์ว่าพิมาย Long Week ครับอาจจะสงสัยว่า long ที่นี้ไม่ใช่เป็นลอลิงนะครับ แต่เป็นลอจุฬาที่เป็น Long Week คือพิมาย Long Week คืออะไรก็คือ เราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะฮะให้ศิลปินรุ่นใหม่ศิลปินร่วมสมัยรุ่นใหม่ที่ ใช้ media ที่อาจจะแตกต่างจากงาน painting หรือว่างาน สื่อผสมต่างๆนะครับเป็นงานที่เน้น time based time based ก็คือวิดีโอperformance หรือว่า lighting แสงสีต่างๆนะครับ พวกเราเนี่ยเริ่มต้นทำ พิมาย Long Week มาตั้งแต่ปีที่แล้วฮะแล้วก็ พอประจวบเหมาะกับ ปีก็ประมาณนี้พอดีที่สทรเปิดรับโปรเจกต์ครับก็เลยส่งโปรเจกต์เข้ามาเป็นพิมาย Long Week พิมาย Long Week ก็ชื่อก็บอกอยู่ว่าพิมายนะก็จัดที่พิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ซึ่ง มีปราสาท หรือจริงๆเขาเรียกว่าวัดโบราณครับวัดโบราณพันปีที่ชื่อว่าพิมายเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองเลยแล้วรอบๆก็จะเป็นโบราณสถานเป็นเมืองประวัติศาสตร์เป็นเมืองโบราณอะไรเงี้ยฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะถูก มีความมีภาพมีอะไรต่างๆนานาว่าแบบเป็นเมืองที่เคร่งขรึม เพราะว่ามันอยู่ในเขตโบราณสถานอยู่ในเขตวัดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่จริงๆเราได้ทำ พิมาย Long Week ขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว 2024 แล้วก็เนี่ยก้าวสู่ครั้งที่ 2 ในปี 2025 เนี่ยเราก็กะจะ ทำให้พิมายเนี่ย มีภาพใหม่ขึ้นมาก็คือการเอาศิลปะ งานศิลปะร่วมสมัยจากศิลปิน 7-8 คน ทั่วประเทศรวมถึงอาจจะมีศิลปินต่างชาติด้วยนะครับมา ติดตั้งงานในพื้นที่อำเภอพิมายรอบเมืองเลย คือเมืองไม่ได้ใหญ่มากสามารถเดินได้ปั่นจักรยานได้หรือว่าแบบเดินไปดูนู่นนี่นั่นได้ ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ จะขับเคลื่อนด้วยงานศิลปะ แล้วก็จะครอบคลุมไปจนถึงมีdocent program ก็หมายถึงโปรแกรมที่เชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษาต่างๆ มีเวิร์กช็อปกับคนในชุมชน มี talk มีต่างๆ คือ เป็น festival หนึ่งที่อยากใช้มันครอบคลุม แล้วก็ยั่งยืนกับตัวพื้นที่ครับผมตอนนี้plan ไว้เป็นช่วงเดือนสิงหาคมครับซึ่ง พิมาย Long Week ครั้งที่2เนี่ยในปี 2025 เนี่ยเราตั้งชื่อธีมว่ามรสุมฝันหรือ Midnight Monsoon อาจจะสงสัยทำไมต้องเป็นมรสุมฝันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เพราะว่า เรา จะตั้งคำถามถึง โลกในปี ในศตวรรษนี้แหละว่าต่อไปเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงท่ามกลางหมอกควันและความไซไฟบางอย่างที่มัน น่าจะจินตนาการถึงชีวิตในฝันของเรามันจะเป็นยังไง การที่มี AI เข้ามาการที่โลกมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เราจะใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตแบบนี้จริง ๆ ได้ไหม หรือมันจะต้องอยู่ในฝันของอะไรสักอย่างอะไรฮะแล้วมรสุมในที่นี้ก็คือเราท้าทาย การจัดงานศิลปะในที่กลางแจ้งนิดนึงเพราะว่าตัว Phimailongweek มรสุมฝันนะครับจัดในหน้าฝน เพราะเราต้องการจะ อย่างหนึ่ง ต้องการจะให้มันเข้าธีมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องการที่จะท้าทายศิลปินรุ่นใหม่ในการพลิกแพลงงานตัวเองฮะให้ติดตั้งอยู่ในพื้นที่ที่กลางแจ้งเป็นโบราณสถานแล้วก็มีฝนตกได้อันนี้ก็คือความสนุกของตัวพิมายลองวีคแล้วเราคิดว่าน่าสนใจมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาถ้าเคยไปปราสาทขอมหรือปราสาทอะไรเงี้ยฮะ เราจะเห็นว่ามันเป็นหินเนาะ แล้วทุกคนก็จะเห็นว่ามันคือหินนั่นแหละผมก็เข้าใจว่ามันก็คือหินที่ก่อร่างสร้างกันขึ้นมาใช่ไหมฮะแต่ว่า ทุกครั้งที่ฝนตกมาใส่โบราณสถานแบบนี้ฮะมันจะสวยและมันจะชุ่มฉ่ำมากมันจะมีมนต์ขลังบางอย่างที่ปกตินักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยได้สัมผัสเพราะว่าพอฝนตกปุ๊บเขาก็ไม่ออกไปเที่ยวกัน อันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทางอ้อมในช่วงที่เป็น low season ของการท่องเที่ยวใน เมืองพิมายครับผม ติดตามได้ตาม เพจ Facebook เลยครับหรือว่าเพจ Facebook ก็ชื่อว่าพิมายฬองวีค พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาอังกฤษก็ง่ายมากครับ PHIMAILONG แล้วก็ Week ที่เป็นสัปดาห์ครับผม ก็ถ้าช่วงนั้นคิดว่าไม่น่าจะมีเทศกาลอะไรจัดในช่วงนั้นเพราะมันเป็นหน้าฝนแล้วก็น่าจะเป็นช่องว่างหนึ่งที่ทำให้เรา มีจังหวะเวลาให้คนมาเทศกาลเราไปก็อยากเชิญชวนนะครับตอนนี้มีการเดินทางก็ง่ายขึ้นเยอะแล้วถ้าขับรถไปเองก็มอเตอร์เวย์ M6 ก็ไปถึงพิมายจากกรุงเทพ4 ชั่วโมง ไม่เกินประมาณนี้เราคิดว่าแบบเดินทางก็ไม่ยากมากแล้วก็ถ้าใครอยากไปสัมผัสความเป็นเมืองโบราณสถานที่ถูกตีความโดยร่วมสมัยผ่านคนรุ่นใหม่ๆที่เข้าไปทำงานกันเนี่ยก็อยากเชิญชวนครับผม